โอ้ ดะจะนับ ฝนก็กำลังจะมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มา คลิปนี้ครับ พามาเยี่ยมบ่อดั้มกรีนกันหน่อย อู้ ทำไมบ่อเขานี่ มีเยอะเหลือเกินครับ โอ้ มีทั้งดินทราย ดินเหนียว ดินลูกรัง โอ้ จัดจ้านย่านบ้านกรวดครับ ทีมงานดั้มกรีนนะครับ งานเขาเยอะครับ โอ้ ขึ้นบ่อตัวนี้ สวัสดีไปยังทีมงานครับ โอ้โห ลงบ่อลึกครับ ยังอยู่กับเจ้า SK04 ครับ ยังจัดจ้านอยู่ ขี่หลังเสือซะด้วยครับ นี่ เฮ้ย เถ้าแก่บอกให้ใส่เยอะๆ หน่อย เมื่อกี้ก็ไปเจอดั้มกรีนมา ร้านก๋วยเตี๋ยว ฝากมาบอกว่าให้ใส่เยอะๆ หน่อย นี่ครับ ฝนจะมาแล้ว เถ้าแก่บอกให้ใส่เยอะๆ หน่อย เมื่อกี้ใส่ไปน้อยเกิน <laughs> เดี๋ยว โอ้ย โอ้ ยัง โอ้ย จะรีบไปไหน ถอยก่อน เมื่อกี้เขาทักทายผม <laughs> นึกว่าปล่อยครับเมื่อกี้ นี่ ร้อนบ่ ร้อนบ่ งานเหมาครับ ผมเคยเหมือนกันนะ คือทักทายคนข้างๆ ครับ ใส่ได้สองตักเอง รถดำหนีเลย <laughs> เล่นปุ้งกีไม่ค่อยได้ครับ อีก อีก ไป นี่ ของแท้ครับ ขึ้นบ่อสบายๆครับดินแข็งโป๊กครับ นี่ ดำกรีน ฝนตกทุกวันเลยครับ แต่ว่าบ่อนี้เขาวิ่งได้ครับ สวัสดีไปยังทีมงานดัมกรีนนะครับผม วิ่งกันกี่คันนี่4 คันมั้ง ซื้อเจ้าคันนี้มาทำงานไม่เคยได้หยุดนะครับดัมกรีน โอ้ไวครับ บ่อลูกนี้คุ้นๆนะครับ เนี่ยคุ้นมากครับ ตอนนั้นอาจารย์ออสมาขุดบ่อนี้แหละ ผมจำได้แล้ว โอ้กว่าจะเต็มครับรอนานหน่อยนะ คนขับก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับตะตุงนะครับ เป็น จานอ๋อ นะ อยู่หลายทีมงานครับอยู่ครบทีมงานแล้วมั้งบ้านกรวด เคยอยู่กับเสียตินเหมือนกัน สมัยโน้นนี่ ขับรถไถครับ ขับเจ้ายันมา สมัยอยู่กับเสียตินครับขับยันมา น่าจะขยายบุกี้ซะหน่อยไหม อันนี้มันบุกี้เล็กครับ ใส่บุกี้สัก 0.5 ครับ พอดีอันนี้0. น่าจะ 0.4 ครับ รถบริษัทใส่เยอะๆหน่อย โอ้ ยังใส่ไม่เยอะเท่า ช่างเขียว อู้ มันควันดีใช่ป่ะคันนี้ เออไม่ โอ้โห โอ้ <laughs> ตะตุง โอ้โห สงสัยต้องทำปั๊มแล้วคันนี้ โอ้นึกว่าอาจารย์อ๋อขับ บักเซมตัว โอ้
แต่น้องปวดขี้
นี่ โอ้
จะรีบไปไหนอ่ะ
ไม่จะมาดู ไอ้บ่อลูกนี้แต่ก่อนพี่ขุดอยู่ตรงนี้เองใช่ไหม เนี่ยบ่อเก่าพี่ใช่ไหม
ใช่
ที่จานออสขุดอะ
ขอเด้อบ่อนี้น่ะ
ฮะ
ขอเด้อบ่อนี้น่ะ
อุ้ยแต่มิมจ่ายตังไปแล้ว นี่โอ้ขับเองเลยว่ะ
โอ้มาแต่ใส่
ฮะ
มาแต่ใส่
มาจากข้างหลังครับ <laughs> ฝนจะมาแล้วเนี่ย
จะมาแล้วโอ้ย
งานเมาดิ
ยุบแน่นอนเลย
ฮะ
เจ๊งเจ๊ง
จริงเหรอ
ยุบแน่นอนเลย มีงานเหมาตอนหน้าฝน
ไม่เจ๊งหรอกเองก็ใส่เยอะๆหน่อยเมื่อกี้ใส่นิดเดียวเอง
ใส่นิดเดียวนี่
เออ
ยังไม่เยอะบอก
ใส่แบบเสมอจงอาง
เอา บักยักมาเรียนนะไป
โอ้ย
เอาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนั่นน่ะ
ถ้าเขาให้มาก็มาแล้ว <laughs> เขาบอกว่าตักไม่ทัน
ฮะ
เขาบอกตักไม่ทัน
ตักไม่ทัน
เออ <laughs>
ไม่มาช่วยวิ่งงานเหมาเลยเหรอ
โอ้
เสียวุฒิเหรอ
เมื่อกี้ก็เจอกันอยู่เด้
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้วกินเศรษฐกิจอ่ะ แต่พี่มาจะเรียกกินข้าวด้วยนะนี่
กินแล้วพ่อเองเลี้ยงอยู่ก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่ง
พ่อผมเลี้ยงบ่
เออ
พ่อผมอยู่ไหน อยู่นั่นนะ
อยู่หน้างานเหรอวะ เอามาแล้วครับเสียเดครับ โอ้ ตอนแรกนึกว่าอาจารย์อ๋อขับที่ไหนได้บักแซม ฝนจะลงแล้วครับ ไป คันนี้นี่ต่อจากอู่จูเนียร์ครับเสียจู โอ้ แซมเอ้ยเร็วๆหน่อยแซม วิ่งอยู่4คันนะครับ โอ้บ่อเสียจโรยจัน น่าจะโดนถล่มแล้วนั่นน่ะ บักแซมถือว่าเก่งนะครับเนี่ย ลูกเท่าแก่นะครับ ตอนนี้ก็ขับแมคโครเป็นแล้วนะครับ ต้องเป็นทุกอย่างครับอยู่เป็นอาชีพนี้ครับต้องเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะรถไถรถดัมรถแมคโคร นะครับ บางที ลูกน้องลางานก็ ต้องมาขับเองครับ ต้องเป็นนะครับ โอ้ บักแซมถือว่าเก่งนะครับ ช่วยพ่อได้อยู่ สามารถบริหารงานต่อจากพ่อได้อยู่นะครับอนาคตไกลแน่นอนครับ อนาคตนี่ออกคันใหม่แน่นอนครับดัมกรีนนะครับรอติดตามได้เลย ถือว่าเซ็ตรถมาดีครับไม่มีอาการโหลดเลยครับ น่าจะเป็นช่างวินครับ ดันไปข้างหน้าเลยนั่นละนั่นละ จัดหนักเลยรถเซเด มีผู้โดยสารด้วยนั่น แจ๋ว ต่อไปเป็นรถเสียมิมครับมิมล้อเหล็กนะครับ โอ้จานอตัวนั้นมาจากขี้แตก นั่นละ อีก ใส่เยอะเหลือเยอะตัว อีก มันต้องใส่ราวข้างมาด้วย เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เออ อู้ ไป นี่ใส่อย่างนี้ครับ ไม่ขาดทุนแน่นอน ก็ดินประมาณสัก5 คิวได้ครับนะ โอ้ ดูครับ นี่แหละครับหน้าฝน ทำงานก็ วิ่งวิ่งจอดจอดนะครับ มา แซกผมซื้อ ลูกชายเสียมิม แม่รถเขาหล่อดีนะ คันนี้เป็นเครื่อง JO8C ครับ ผ่อนจาก ตานกครับ ไม่รู้เสร็จหรือยังนะ บ่อเรืองแสงโดนถล่มแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ทันไหมเนี่ย เร็วแซมเร็ว อู้ น้ำท่วมแน่นอนครับบ่อนี้ หน้าฝนนี่จะทำงานเหมานี่ต้องคิดดีๆนะ อันตรายพอสมควร ขาดทุนไม่รู้เรื่องนะ โอ้มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วโอ้โห น่ากลัวมากเลย อู้จะทันไหมจะทันไหม ตอนนี้บักแซมครับแข่งกับฝนอยู่ โอ้ดูครับดิ มันมาเร็วมากครับดูพี่น้องดูครับ โอ้โห ความเร็วเนี่ยน่าจะ 400-500 ชั่วโมงต่อกิโลเมตรครับ <laughs> ความเร็วลมนะ ไม่ใช่ความเร็วรถแมคโคร น่าจะต้องปิดท้ายกับรถเสียมิมแล้วครับ ลงแล้วครับ ลงแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้ย ร่มก็ไม่ได้เอามา เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้โหกลัวครับกลัว ออกเลยครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย ไอ้แซก โอ้ยกลัวก็กลัวเกินเลยแซกเลย แมคโครก็มีอยู่ข้างล่างครับไปซะแล้วครับ <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่จ่ายไม่เต็มเลยอย่าจ่ายเต็มกันเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
มันกลัวฝน โอ้
เปิดอ่านลานได้ไหม
โอ้เฟียดลานเลย
ไอ้กวางไม่เรื่องมันตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยว อย่าเป่าไป ดินยังหมดเต็มหมดนะ
เออ มันกลัวอะไรแมคโครก็มีอยู่ข้างล่างเนาะ
มันกลัวลงไม่ได้เหรอ
โอ้ฝนมาแล้วครับนี่
ตายแล้ว
ไป อู้ ดูครับ อู้มาแรงแน่นอนครับนี่ เอา คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม หน้าฝนก็จะทำงานลำบากหน่อยเนาะน้องเนาะ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เอาละหนีอัดลานเลยครับพี่น้องเอา โอ้วิ่งไม่ได้แล้วครับ จอดครับ